มีรถสะหวันนะเขตมุกดาหารนะครับ ตอนนี้ผมก็มารอรับบ่าวฮวดนะครับ ที่เดินทางมาจากเมืองอาสาพร แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวนะครับ ตอนนี้ เพื่อน สปป.ลาวมาเยี่ยมประเทศไทยนะครับ คนสวยๆ นะครับ เอา สบายดีบ่าวฮวด บ่าวฮวด ช่องผู้ไทยฝั่งลาว เป็นไง เมื่อยอยู่บ่
บ่ครับ
เดินทางกินข้าวแล้วบ่นี่
ยังนะ
ออกไปกินข้าวก่อนซั่น
เดี๋ยวมากินข้าวไทยอยู่นี่
เดี๋ยวจะพาเก็บท้องมากินข้าวไทยบ่ โอ้ย คนก็เดินทางเข้าไทยแล้วครับ ทำงานในไทย จะพาบ่าวฮวดไปเที่ยวไทย ไปหากินข้าวซะก่อนเนาะ
ร้านนี้แซ่บเนี่ย
ข้าวมันไก่ร้านอร่อยครับ พาบ่าวฮวดผู้ไทยฝั่งลาวมาชิมฝีมือข้าวมันไก่ แซ่บบ่บ่าวฮวด
แซ่บแซ่บ
บ่ มาจักเทื่อแล้วบ่ร้านนี่ บ่ทันได้เคยกินบ่ ข้าวมันไก่จานใหญ่มากครับ แซ่บเนาะ ครับ โอ้
ข้าวเพิ่นมันดี
ต้มเลือดหมูบักชามบักใหญ่เลย ขอข้าวเปล่าข้าวสวยจานหนึ่งนำเด้อครับ จัดเต็มเลยมื้อนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ เดินทางต่อโดยรถแท็กซี่มิเตอร์นะครับ ไปที่พัก UK Apartment หลังพาต้าปิ่นเกล้านะครับผม บรรยากาศตอนเช้าบนสะพานพระราม 7 ครับ โอ้ ถ่ายทอดโดยตุ๊กตุ๊ก family นะครับ
ถ่ายเลยมา
เมนูแรกออเดิร์ฟ
เนื้อสดเจียน
แพงครับ
อันนี้เอาอีกไหมเนื้อ
ครับ เป็นทำจากอะไรครับนี่
คะน้าฮ่องกง เปาเจียน เห็ดหอม
ครับ
เขี่ยออก เอาแต่ผัก
ไม่มัน เรากินแต่ผัก
แล้วก็ผักกับหมั่นโถว
กินกับหมั่นโถว
ไม่ดี น้ำมา
ปลาเก๋าต้มเผือกครับ
ไม่ต้อง
มาทางนี้
กูกิน
มาทางนี้ เดี๋ยวผมแบ่งให้
เผือกหิมะ
ทางนั้นไม่มีที่วาง
เป็นของหวานนะครับ นี่ร้านอะไรครับนี่ ชื่อร้านอะไร ฮะ ชื่อร้านอะไร
นีละหงค่ะ
อ๋อ อยู่ตรงไหน มี
ถนนเจริญราษฎร์
อ๋อ อาหารอร่อยมากนะ
ค่ะ ขอบคุณ
ครับ สวัสดีครับ